เห็น
<laughs> มีบอกว่าไม่มีใครชอบกล้องประมาณนี้เลยอะนะ
เอ๊ะเห็นอยู่สวย ได้ยินโยม
โอ้
โอ้ยตลาดน้ำ
สวย
4 ภาคเนาะตอนเดี๋ยวเขาอยู่ไว้กันไหนโอ้ยทางสวยอะ ตั้งนางเนี่ยมีเรือใหญ่ๆไว้ค่ะนะอันนี้อยู่
เดินไปก่อนแล้วก็
พัทยาค่ะ
เขาถ่ายวิวเขาไม่ได้ถ่าย
ถ่ายคนก็ได้อะ คนก็สวย มากันสี่ก็ แล้วเด็กอ่อนกับด้วยตั้งในขนาดความมี อะไรก็ติดเป็นตั้งเขาเป็นตั้งน้ำรถทัวร์ได้มาขึ้นเลย น้ำด้วยนะ วันนี้เด็กเป็นวันจันทร์ คนอาจจะ น้อยนิดนึงเพราะเสาร์อาทิตย์ได้คนหนัง อะไรนะคะ
ไปสิเดี๋ยวไปเจอ
3 กว่าก็ไปถ่าย เขาว่าพอเป็นคนไทยได้เขาฟรีค่ะ
อ้าวเหรอ
ว่าเขาเป็น ก้นอย่างเนี่ย
แต่ว่าน่าจะอันนี้แหละติดตาม
เขาเป็นก้นอย่าง
เขาเป็นคนไทยแต่ว่าใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า ก็เป็นคนไทยเขาฟรีว่ะอันนั้นเป็นไทยใหญ่ เลยเชียงกลางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ทางเข้าทางไหน ไปไหนอะ อันนี้ทาง
ฮัลโหลมึงเข้าไงนะ
ของขายก็มี รถทัวร์ก็กินนะหนังใหญ่ ร้านขายยา
จะลงข้างหลังอะไรจะมีศาลาอยู่นะครับ ต้องถ่ายที่ปัดข้าวไปปั้น
สี่คน
ที่เราเนี่ย
ไปไหน
ก็ขอให้เขาจะคนไล่บาทนะ ไปไหนนะ
น้อง
ทำบัตร
ไปเชียงกลางอ่ะ
ฮะ
เป็นไทยใหญ่ของเราในเชียงกลาง นี่ว่าใครเซาชุดก็ไรนะ เป็นมีให้เลิกชุดนะ ใส่ชุดไทยแล้วก็ขี่คือ เหมือนอยุธยาเลยอ่ะ อันนี้มาจ่ายกลางนะ ผมจะว่าเขาจะปั่นเข้าฟรีอะมาจ่ายกลาง เลยคิวแล้ว
เดินหรือนั่งเรือคะ เดินอย่างเดียว หรือนั่งเรือคะ
เข้าไปไกลไหม
อะไรนะ
อะไรนะคะ
ถ้าเดินไปนี่คือไกล
ก็คือโดยรอบตลาดค่ะ
นั่งเรือไหม
อันนี้คนไทยหรือว่าต่างชาติ พม่าใช่ไหมไม่มีบัตร work permit ที่นี่ใช่ไหม มี มี work ใช่ไหมมี work เข้าฟรีนะคะ ไปยื่นด้านหน้าได้เลย ด้านหน้าทางเข้าได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องเหรอ ไม่ต้องเหรอ เข้าฟรีเหรอ
เขาบอกเข้าฟรี
อ๋อแสดงว่าผมนึกว่าเป็นคนจีน
นี่เพราะว่าเราเป็นคนจีนอ่ะ
ครับนี่คนไทยหมดเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวรบกวนแสดงบัตรประชาชนนะครับคนไทยเข้าฟรี
ไม่ใช่เขาบอกว่า ไอ้มีบัตรทำงานก็เข้าฟรี
ใช่ครับ
โอ้ ตั้งเขาสวยเลย ก็มีบัตรของนะ บัตรของเขามาฟรีขนาดเพราะเหตุการณ์อยู่เมืองไทย กองแม่หามย่าว่ะหามย่าเปิ้นก็ปั่นเข้าค่ะนะ เปิ้นปั่นเข้าเลยก็ซื้อบัตรเขา200ค่ะนะขี่เฮ้อบ่ขี่เฮ้อบ่แทงกลาง เอาเข้าเลยเหรอไม่ใส่อะตรงนี้เหรอ อืม ได้ตั้งเขานะทางนู้น เราเห็น คนต่างเมืองนำวันนำ เอออย่างเขามา อย่างเขามาเป็นคนจ้ายหลายๆตั้งก้า
เออ
เนาะ ไม่ไปเหรอ เอามาไปถ่ายข้างหลังกันเนอะ ข้างในนี่ก็เป็นมีของขายเนาะ แล้วมาหัวจะแน่กันเลย นี่ก็สวย อันนี้ก็จะเป็น
วางหน้า เงยออกมาดิเน่
น้ำ เรียกว่าของกินของขายจะแน่นอน มันไม่ก็ใครก้นหนังเลย อันนี้ก็เข้าแต่กล้องเขาเลยนะ
เฮ้ยแว่นสวยอ่ะ
ของขายก็หนำเลยเฮ้ยแว่นก็สวยนะ เอาไหม โอ้ใครเหมือนนั่งค่ำเนี่ย390ไปเหรอ
เสียค่าเข้าแล้วค่ะให้ฟรีทุกอย่างเลย
ไม่ฟรีหรอกให้มันเดิน
เฮ้ยนี่เสื้อคลุมนี่สวยอ่ะ
โอ้ยน่าจะเป็นแบบเวทีอ่ะ
ไหนอ่ะ
อาจจะมีวันนี้ท่าเรือว่าเขาซื้อตั๋วขี่เฮือมาเนี่ยก็มาขี่เฮือกันเลย นี่ก็จะเป็นของขายหลายๆค่ะ เสือโคเสือจ้างด้วยเนี่ยก็มีค่ะนะโอ้ยไปตรงสะพานนั่นหรือว่าไปท่าเรือกันเอาไป นะไปทางนี้ก่อนนะ เขาถ่ายรูปกันอยู่ โอ้นี่สวยอ่ะ เอาไหมแหวน ของขายสัตว์หยาจะได้กันนี้ นี่เขาเข้ามา พอเข้ามาตั้งในก็แต่เป็นที่เหนือ มันจะมีนั่นบ่เขาขี่เฮือกาเฮือกันหมูเนาะบ่ขี่เฮือในกาเฮือไม่ใช่เขาว่า
ไม่รู้ไม่ได้ถาม
อ๋อบ่ขี่เฮือในเขาจะอ่อนกันแล นะพอขี่เฮือในก็เขาจะอ่อนกันแล ถึงตั้งในค่ะนะ กันนั้นก็เขาจะเฮ็ดเป็นตีถ่ายรูป ของขายเต็มเลย กระเป๋าก็มีนะ คนต่างเมืองไงเข้ามาเลยนะแต่เมื่อได้หันกะลากันหนึ่งคนนะ เสียใจ อะไรก็จะเป็นสะพานข้ามก็แทงฝ่ายนั่นค่ะนะ โอ้ยฝั่งนั้นก็จะเป็นอาหาร เอาเขาสองคนไม่มา นี่
It's not for me. I'm done here. I finished. It's for you now.
แล้วมันเป็นตลาดของกินเขาอยู่ โอ้ยตรงนี้สวยนะ อันนี้ก็เฮ็ดไว้สวยนะ พอเข้ามาโอ้ยมีโตแต่โต อ๋อกันนั่นไง กันนั่นนี่จะเป็นอาหาร แต่ว่ามื้อนี้ได้บ่มี มื้อนี้ได้บ่มีของกินขายนำเนาะ ว่าเป็นวันจันทร์นะของเรา
สวยอ่ะ
สวยสวย
<laughs> กินข้าวไหลกล้อง
วิวก็สวย
ไป เฮ้ยสวยอะ
อืม
บังเอิญมากเลยอะค่ะออกจากบ้านมาเจอได้ไง
อันนี้จะเป็นเทียนหอม จะสร้างให้เป็นนะ
จับได้ไหมคะ
จับดมได้ครับ ตั้งโชว์ในห้องนอนห้องรับแขกได้ครับ
โอ้ยหอมจริงด้วย
สนใจ ติดไม้ติดมือไปได้นะ
สวยไหม
แต่ถ้าว่าสบู่อิงออนเนี่ยมีกลิ่นน้ำนมข้าวกลิ่นน้ำนมแพะเนี่ยหลายหลากหลากหลาย
หอม
แล้วที่เห็นสีเนี่ยผมเสร็จแล้วผมต้องมาเพ้นสี
อ๋อ
เพ้นลายเล่เขาอีกรอบหนึ่ง มันก็เอาเรื่องอยู่ครับ <laughs> อันนี้กล้วยไม้ครับแต่กลิ่นลาเวนเดอร์
เธอชอบอันนี้
ฝาเนี่ยสามารถเลือกได้ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับผม อีกอย่างหนึ่งเขาไม่หลุดด้วย สามารถที่ติดหน้ารถได้ ติดหน้ารถได้ แล้วก็กาวสองหน้า
อันนี้ก็ตี อันนี้เอาเท้าจุ่มไปเลยใช่ไหม เอาเท้าจุ่มไปแล้วให้ปลาตอกเลยนะ
อย่าไว้ได้ไหม
โอ้ยลูกตาล
ตรงนี้ไหม ไปนั่งกินกันกันเถอะ
ลูกตาลอ่ะเอาไหมน้ำตาลอ่ะ เอาเปล่า อยากกินน้ำได้ไหมเออ
ไปนั่งกินไปนั่งกิน
นี่ไงเป็นเนี้ย เอาวะอร่อย เอาแก้วหนึ่งค่ะ
เอาอีกแก้วสองแก้ว
นั่งถ่ายรูปได้นะพี่
คะ
นั่งถ่ายรูปได้นะ
มาแวะซื้อกินน้ำตาลเหมือนนั่นสองมันได้ คนขายน้ำไหลไถ่บัดปุ่มแมวอะ เออ
หาต้องเช็คกันนะ
ทิชชู่ไม่มี
ตับก็
ไม่ได้เอาทิชชู่มา
ตับอ๋อมันเป็น
ไม่ใช่ตับตับไม่มีอันนี้เป็นคอหมูย่าง อันนี้เขามาไว้กินข้าว แต่ในบล็อกกากันเนาะ ราคาปกติค่ะนะ50 60
เฮ้ย ข้าวซอยข้าวหวานใหญ่แล้วกินได้แล้วทุกคน
กินแล้วข้าวเหนียว
อ๋อเราสั่งแค่สามอย่างเองเหรอ
กูเอาฮะ
ไหนว่าเธอสั่ง
อ๋อมีคอหมูย่างอีกอย่างหนึง
คอหมูย่าง
กินข้าวซอยให้อ้วนเนอะ
กินละ
เดี๋ยวก็หมดเองอ่ะ
ใช่หมดไง
หมดอยู่แล้ว
หมดเราก็หมด
กินไปกินมา